สีชมพูสวยมากเลยค่ะ ชบา อยู่ที่รีสอร์ทของพี่สาวนะคะ ชบา ชบา สีชมพู งามมากเลย ทุกดอกเลยนะคะ บานทุกดอกเลย ชบาสีชมพูสวยงามมาก สวยงามมาก บานทุกดอก บานทุกดอก เยอะมากเลย ชบาสีชมพู